หัวนี่นะ
เออ
หัวละ
เออ
แค่ไฟมันออกอ่ะ ต่อไหมหัว
เอาสายนั่นมาพันค่ะสายอย่างเงี้ยสายน้ำสายพันสายน้ำต่อน้ำ
มีลูกอ่ะ
ไม่รู้หายไปเอาเลย
ฮับเลยพอละก็ขึ้นว่าก็ลง
หับกัน
ฮัลโหลเลย
จ้า ไอ้ยังก็
ใช่ค่ะ เรากำลังพูดถึงมาสก์ที่ช่วยปกป้องจากไวรัสที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้
ฟังอ่ะ
ไอ้ยังไง
มันว่าจะได้
ไวรัสไวรัสเนี่ย
คุณเคยดึงมาสก์ลงมาใต้คางแล้วเปิดแค่จมูกหรือเปล่า
หัน
เออกูว่าอย่าง
ดึงมาก
ไอ้บอกไอ้บอก เออโดดอะ
ไม่ได้
คุณเคยดึงมาสก์มาใต้คางแล้วเปิดแค่จมูกเมื่อไหร่
หัน
วันนี้ เมื่อวานนี้
โอ้อยู่บ้านกับมีของนังแกเออกู
คุณรู้เรื่องค่าปรับหรือเปล่าคะ
หัน
ฮะ
<laughs> ขับปั๊บ
จำนวนเงินที่จะถูกปรับคือ
ไอ้ยังก็
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ซึ่งจะถูกหักจากเงินเดือนของคุณ
โอ้กูเอาเด้อ กูเอาเด้อ มาหักกันอย่างหอ
ถือสายรอสักครู่นะคะ ฉันคิดว่ามันมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ
โอ้ ไข่แน่
ฟังก่อน
ฮัลโหล
เจ้าเจ้านะค่ะ
ฉันกำลังคุยสายเรื่องร้องเรียนค่ะอันเดียวกับที่มีคนร้องเรียนว่าจมูกคับเกินกว่าจะอยู่ในมาสก์จำได้หรือเปล่า
โอ้ยังโหเป็นผีบ้าก็พูดตึ้ง บอกเรื่อง
ขออภัยด้วยนะคะ ที่จริงคุณไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น เราเข้าใจว่าสถานการณ์ของคุณมันซับซ้อน
เดี๋ยวยังก็
เดี๋ยวเราจะปิดข้อเรียกร้องนี้ให้นะคะ
นั่น
ค่ะ อย่างนะ
ขอบคุณแล้วก็อย่าลืมใส่มาสก์ด้วยนะคะขอให้วันนี้วันที่ดีค่ะ
โอ้ใส่เม็ดแล้วเหรอ
นะ
ใส่เม็ด
เออกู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 ก็ใส่
วางวางเลย